จุนนี่ทำอะไรกินวันนี้
ตำแจ่วพริกดิบจ้า นึ่งปลาจ้า
โอ้ เห็นตำแจ่วนี่ก็น้ำลายไหลแล้ว อร่อยทะลุจออีกแล้วค่ะทุกคน
ตอนปลาแดกแซ่บๆ
โพดโพบักโม่บักแตงแท้จุนนี่วันหยุด
โอ้ยยายมึงผัก ถืกแขวผู้เฒ่าคักๆเด้อผัก โดยวนี้
แม่นบ่
แม่น
<laughs> ถือแขวผู้เฒ่า รู้ใจผู้เฒ่าแท้
เปื่อยดีคัก
มึงอย่าเฒ่าเด้อ
เออ
มึงอย่าเฒ่าเด้อ
บ่เฒ่า
บ่เฒ่าติ
โอ้ยเห็ดแม่น่ากินจัง
ยายได้มาสดๆจากร้านค้าเลยนะคะ
เมนูวันนี้จ้า นึ่งปลาทับทิมจ้า
ขอบคุณจุนนี่นะคะที่ทำเมนูนี้ให้ยาย เมนูสุดโปรดของยายล่าเลยนะคะ โอ้ยเป็นตาแสบแต่จุนนี่ ตำแจ่วแม่สะใจขนาดกี่โต๊ดจุนนี่กี่โต๊ด
น้ำลายไหล จ้า
มาด้วยจ้าเพื่อนๆ ใครผ่านไปผ่านมาเจอคลิปนี้ มาทานด้วยกันค่ะ อร่อยทะลุจออีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มามาทานข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ วันนี้มีเมนู สุดโปรดค่ะ วันพักผ่อนค่ะ เพิ่มพลังนิดนึง นึ่งปลาทับทิมค่ะ แล้วก็ตำแจ่ว ตำแจ่วปลาแดกร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียว นึ่งร้อนๆเลยค่ะ มามาไม่พูดพร่ำทำเพลง จวดจาดฟาดบึมแล้วค่ะ หิว อืม ผักก็มีพริกหยวก ผักกาดขาว หอมแดง เห็ด เห็ดเข็มทอง อืม คำเดียวแซ่บ เมนูนี้น่าชอบมาก เฮียนกับแม่ไม่กินเหรอ ไม่กินพร้อมยายเหรอคะ อืม แซ่บแซ่บเดี๋ยวกินเมนูนี้บ่คือถอดบ้านเลย ขอจบคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอคลิปเพื่อนไม่เลื่อนผ่านค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย